ราคาข้าวให้มีราคาในท้องตลาดดีดตัวสูงขึ้น
ครับ ครับ
รวมไปถึงวิธีการต่างๆมากมายที่เขาจะมีกระบวนการกันสู่ขั้นตอนต่อไป
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยคือ ก็ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆนะ ในภาคเกษตรสินค้าเกษตรที่ส่งออกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็ต้องให้ความสำคัญเป็นยิ่งยวด
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นถือว่าเป็นความสำคัญเป็นปัญหาใหญ่
ใช่ครับ
ของประเทศเลยเนี่ยภาคเกษตรกรเนี่ยสินค้าเกษตรเนี่ยก็ต้องเรียนกันอย่างนี้ครับว่า
ใช่
นอกจากสินค้าเกษตรแล้วเนี่ย มันยังมีสินค้าอื่นๆอีกนะครับ เมื่อวานเนี่ยประธาน อุตสาหกรรมเนี่ย นายสุพันธ์มงคลสุธีเนี่ย ประธานสภาอุตสาหกรรมก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมเนี่ย จาก4 เดือนมาเนี่ย
ค่ะ
ขาดความเชื่อมั่น
อืม
ทีนี้สินค้าเนี่ยในระดับ ในกลุ่มที่มีปัญหามากที่สุดก็คือกลุ่มขนาดกลางกลุ่มขนาดย่อย
ค่ะ
ก็เป็นพวกกลุ่มสินค้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า กลุ่มสินค้าเครื่องปรับอากาศนะครับแล้วก็เกี่ยวกับสินค้าพวกเครื่องรับโทรทัศน์และสินค้าเกษตรที่ภาคอุตสาหกรรมนี่ ขาดความเชื่อมั่นมา4 เดือนถามว่าปัจจัยมันมาจากอะไรก็นั่นแหละครับปัจจัยที่เรารู้กันว่าปัจจัยมาจากปัญหาการเมือง
อืม
ที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเดินหน้าต่อไปลำบากและความเชื่อมั่นลดลงนะครับ GDP หรือดัชนีความเชื่อมั่นต่างๆเนี่ย GDP รวมก็ตามอะไรเนี่ยมันก็ถดถอย เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อ มันต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้
ค่ะ
ก็ต้องเรียนกันอย่างนี้ครับว่า ภาคอุตสาหกรรมนี่ถือว่าเป็น GDP ภาพรวมนะ มวลรวมทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรจะสร้างความเชื่อมั่นผมเคยพูดมาหลายครั้งในรายการเศรษฐกิจการเมืองนะครับว่าการส่งออกภาคการส่งออกถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เมื่อครั้งแรกผมเคยพูดตอนทดลองออกอากาศเนี่ยผมบอกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
รัฐบาลเราเนี่ย รัฐบาล ชุดใหม่เนี่ยน่าจะไปมองเรื่องการคืนภาษีประชาชนนะ
อืม
อย่างการส่งออกเนี่ยวันนั้นพูดไว้ว่าการส่งออกเนี่ยกว่าจะเรียกภาษีคืนเนี่ย คือผู้ส่งออกเขาจะได้ภาษีคืนมูลน้ำเงินกับภาษีการส่งออกแวต 7% ถูกไหมฮะเขาจะได้คืน 7% ตรงนั้นเพราะฉะนั้นการส่งออกตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ต้องทำอย่างไรเร่งรัด ให้คืนภาษีให้ประชาชนส่งออกได้เร็วที่สุดนะครับ คืนให้ได้ไวที่สุดภายในเดือนหนึ่งหรือ 45 วันคืนให้เขาไปซะเขาจะได้เงินตรงนี้เพื่อที่จะไปทำงานต่อหรือว่าเป็นต้นทุนในการผลิตต่อนะครับแล้วก็ส่งเสริมการส่งออกอีกเรื่องหนึ่งผมเคยพูดว่าประเทศจีนเนี่ยเขาจะสนับสนุนผู้ส่งออกมากเลยเต็มที่เลยแล้วประเทศเขาก็เจริญไวแล้วประเทศเขานี่จะไปไกลแบบก้าวกระโดด
ค่ะ ค่ะ
ก็ถึงบอกว่า คือเขาคืนภาษีให้ผู้ส่งออก 15% ผู้ส่งออกนะครับพอส่งออกเสร็จผมเคยบอกว่าขายเท่าทุนต้นทุน100ขาย100ก็ได้ส่งออกเพื่อไปสู้กับต่างชาติได้สินค้าต่างประเทศมันต้องแข่งขันกันเพราะทำไงให้ต้นทุนเราถูกถูกเพื่อที่จะแข่งขันกับเขาได้ก็ต้องอย่างนี้แหละครับภาครัฐต้องโดดเข้ามาถ้าภาครัฐไม่โดดเข้ามาช่วยนี่ยากครับที่จะไปแข่งขันแล้วกำลังจะเข้าสู่ AEC เนี่ยยิ่งตายใหญ่เลยนะแต่ภาครัฐไม่ส่งเสริมการส่งออกนี่
ใช่ค่ะ
ผมถือว่าจบเลยนะเพราะฉะนั้นต้องมองมันเป็นภาพรวมตรงนี้ถ้าสมมุติว่าภาษีคืนเร็วปั๊บแก้ปัญหาให้ผู้ส่งออก2คืนภาษี สูงขึ้นสัก 15% เนี่ย
ค่ะ
ก็เอาเหมือนเขาเนี่ย ผมว่าประเทศไทยไปโลดเลย คิดอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็เกษตรกรก็เหมือนกันสินค้าเกษตรก็เหมือนกันในการส่งออกก็เหมือนกันก็คืนภาษีให้เขาเหมือนกัน ตรงนี้ ผมว่ามันน่าจะโอเคนะฮะเรื่องการคืนภาษีถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่รัฐบาลต้องลงมาดู
ค่ะ
ผมกลับมานิดเดียว กลับมาตรงนี้นิดเดียวเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวนาหรือคนจนยากไร้ ที่หาเช้าไม่พอกินค่ำนะผมมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
พอดีเมื่อเช้าได้อ่านคอลัมน์ต่างๆก็ได้เห็นคอลัมน์นี้เป็นคอลัมน์ที่น่าสนใจมาก เป็นนิทานเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คอลัมน์นี้เขาบอกว่า มีชายยากจนอยู่คนหนึ่ง หาเช้าไม่พอกินค่ำ วันหนึ่งเขาได้ไข่ไก่มาหนึ่งใบ
อืม
เขาก็เข้าไปหาเมียเขาด้วยความดีใจกลับบ้านหาเมียด้วยความดีใจว่านี่เธอเรามีขุมทรัพย์และมีสมบัติอยู่ในมือแล้วเขาก็กำไข่ไก่นั้นไว้ แล้วก็บอกเมียนี่ไงคือไข่ไก่ไข่ไก่ลูกนี้เนี่ย จะนำพาไปสู่ความร่ำรวยกับเรา เมียก็ทำท่างง
ค่ะ
ทำท่าฉงนคิ้วขมวดว่ามันจะรวยได้ยังไงไข่ไก่ลูกเดียวเนี่ย เขาก็เริ่มอธิบายให้เมียเขาฟังว่า ไข่ไก่เนี่ย เขาสามารถเอาไปฟักเป็นแม่ไก่ได้หนึ่งตัว นะฮะ ฟักเป็นแม่ไก่ได้หนึ่งตัวเดือนหนึ่งเนี่ยพอได้แม่ไก่เสร็จปั๊บเดือนหนึ่งจะได้ไข่ไก่15 ฟอง
ค่ะ
นะฮะ2 ปีเนี่ยเขาจะได้แม่ไก่300 ตัวเขาคำนวณเบ็ดเสร็จภายใน2 ปีเขาจะได้แม่ไก่300 ตัว
ค่ะ
300 ตัวแม่ไก่นี้มีมูลค่า10 ตำลึง
โอ้โห
เขาก็จะขายแม่ไก่300 ตัวแล้วเอาเงิน10 ตำลึงเนี่ยไปซื้อแม่วัว ซื้อแม่วัวได้5 ตัว พอซื้อแม่วัวได้5 ตัวมันจะตกลูก ภายใน5 ปีจะได้แม่วัว150 ตัว เขาก็จะขายแม่วัว150 ตัวเนี่ย เป็นมูลค่า300 ตำลึง
ค่ะ
ถามว่าได้เงิน300 ตำลึงมาเขาอธิบายความต่อว่าไอ้300 ตำลึงเนี่ยเขาเอาเงินเนี่ยไปปล่อยกู้
อืม
ไปปล่อยกู้ภายในระยะเวลา2 ปีเนี่ยเขาจะได้ดอกเบี้ยได้อะไรรวมแล้วเป็น500 ตำลึง500 ตำลึงเขารวยแล้วทีนี้เขาก็จะเอา500 ตำลึงเนี่ย ไปซื้อที่นาไปปลูกบ้านอะไรต่างๆเนี่ยก็บอกโอ้เรารวยแน่ พอเมียได้ฟังก็เริ่มมองเห็นภาพว่าไอ้ไข่ไก่ลูกเดียวเนี่ยมันจะเป็นสมบัติเป็นขุมทรัพย์มหาศาลที่จะนำไปสู่ตรงนั้นเมียเขาก็
ค่ะ
มีหน้าตายิ้มแย้มหรือว่าความเชื่อมั่นสามีเขามีความคิดที่ดีสร้างสรรค์ดีนะ
ค่ะ
จะทำให้เราหายจนภายในไม่เกิน10 ปีนี่จะเป็นร่ำรวย กทาชายคนนั้นก็เล่าต่อและด้วยความเคลิบเคลิ้ม เขาก็บอกเราจะมีบ้านเราจะมีที่นา สุดท้ายเขาเผลอพูดว่า เราจะมีเมียน้อยอีกคนหนึ่ง <laughs> พอภรรยาได้ฟังท่านั้นปาไข่ทิ้งครับไอ้สมบัติจังไรนี่ไม่เอาเลย <laughs> ก็เป็นเรื่องที่มีสาระแล้วก็มาตบท้ายด้วยขำๆกันเมียนี่ฟางไข่ทิ้งเลยฮะบอกสมบัติจังไรนี่ไม่เอานะมันจะนำพาไปสู่ความชิบหายหายนะของครอบครัวอันนี้คือเรื่องขำนะแต่เรื่องการคิดเนี่ยจากไข่ลูกเดียวเนี่ยมาจนถึงสู่ความร่ำรวยอันนั้นมีสาระแต่ตบท้ายด้วยเรื่องขำอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะที่อ่านเจอ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ต้องเรียนกันอย่างนี้ครับท่านผู้ชมฮะว่า สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับเราก็จะรู้กันอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ19 กันยา
ครับ
นะครับเอาว่าตั้ง14 ตุลา16 6 ตุลา19 พฤษภา35แล้วมา19
ครับ
กันยา
ค่ะ
49แล้วก็มาปี57เอาว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นวันครบรอบ8
ครับ
ปีของ19 กันยา
ครบ 8 ปี
อืม
49วันศุกร์เนี่ยนะ
ค่ะ
ครับวันนี้ออกอากาศวันศุกร์ครับ
ฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
จะครบ8 ปีในการยึดอำนาจ นะครับ
สมัยคมช.ของ
สมัยคมช.ของพลเอกสนธิบุญยกริน
พลเอกสนธิ บุญยกรินครับ
นะฮะเราก็จะลำดับมาได้เลยว่าการยึดอำนาจเนี่ยการยึดอำนาจตอนนั้นเนี่ยก็ได้ฉีกรัฐธรรมนูญปี 40 ทิ้ง
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเป็นรัฐธรรมนูญปี
ครับ
50 นะฮะแล้วรัฐธรรมนูญปี
ใช่ครับ
50 ก็มาถูกฉีกทิ้งในปี 57 เพราะฉะนั้นเราต่อจิ๊กซอว์ได้เลยว่ามันมายังไงเป็นมายังไงอะไรเงี้ยก็เอาละก็ว่ากันไปนะครับว่าการบริหารประเทศเราก็มองเป้าหมาย
ครับ
ของแต่ละรัฐบาลเป็นหลัก
ใช่ครับ
รัฐบาลตอนยึดอำนาจ 19 กันยายน 49 เสร็จก็รัฐบาลสุรยุทธ์จุลานนท์ขึ้นมาเป็นรัฐบาล
รัฐบาลชั่วคราวนั้น
ชั่วคราวก็เหมือนกับรัฐบาลปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ
ที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลชั่วคราวเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งแต่ก่อนก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะแต่นี้ที่นำไปสู่การเลือกตั้งใน 19 กันยายน 49 พลเอกสุรยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกกันนะฮะเราต้องย้อนอดีตนิดเดียว
ครับ
นะเป็นการพูดในอดีตสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว
เกิดขึ้นแล้วเป็นข้อเท็จจริง
แต่อนาคตเรายังไม่ทราบแต่เราวิเคราะห์ได้เอาว่าอดีตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหลังจากพลเอกสุรยุทธ์เนี่ยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเราจะเห็นมองเห็นภาพทันทีว่าการบริหารประเทศหรืออะไรต่างๆนี่เขาเรียกรัฐบาลขิงแก่
ครับ ครับใช่
มันไม่มีอะไรเดินหน้า <laughs> มันอยู่กับที่หมดเพราะเขาถือว่าเขามาขัดตราทัพเป็นรัฐบาลชั่วคราวแต่ก็
ใช่ครับ
เรียกว่าไม่ทำอะไรจนกว่าไปถึงสู่การเลือกตั้งนะครับเราก็เห็นกันอยู่พอการเลือกตั้งเสร็จเราก็ได้นายกสมัครสุนทรเวชมาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ได้7
ใช่ครับ
เดือนหลังจาก7 เดือนนั้นก็มีอันเป็นไปทางการเมืองนะครับก็ต้องพ้นจากเก้าอี้ด้วยการ
ค่ะ
ย้อนอดีตแล้วมันสนุกฮะ
ครับ
<laughs> มี ตกจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีด้วยการทำกับข้าวอะไรที่เรารู้กันทั้งโลก
ใช่
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ทั้งประเทศนะทั้งโลก
ครับ ทั้งโลกงง
พอหลังจากนั้นก็ได้นายกสมชายมาบริหารประเทศอยู่ประมาณ2 เดือนก็มีอันเป็นไปทางการเมือง
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นก็เอาละครับก็ยกไม้ยกมือกันให้ปชป.มาเป็นรัฐบาล2 ปี 8 เดือนจาก 2 ปี
ครับ
8 เดือนที่บริหารประเทศมาเราก็ทราบดีว่าอะไรบ้าง ขอย้อนนิดเดียวเป็นเรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เราลือกันว่าโอ้ผลงานของปชป. 2 ปี 8 เดือนนั่นคือชั่งไข่กิโลขาย
อันนี้ดังเลยค่ะ
เราก็บอกว่า มันเป็นเรื่องขำๆด้วยไงฮะแล้วมันเป็นเรื่องที่พูด
ค่ะ
talk of the town เนี่ย
ใช่ครับ
ไข่คิดอะไรไม่ออกก็เอาไข่ชั่งกิโลขายอะไรประมาณนั้นเนี่ย
แต่ใช้งบเกือบ70
ฮะ
ล้านนะน่ะ
ครับ
ความคิดนั่นน่ะเป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของฝรั่งกลุ่มหนึ่งนะ
ก็ไม่มีใครไปลอกเลียนแบบนะ ก็ต้องบอกจดลิขสิทธิ์ไปได้เลยนะจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เพราะปัจจุบันนี้มีการยึดอำนาจผ่านมาเมื่อ 22 พฤษภาคม 57 เราก็มองว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่ตั้งเข้ามาเนี่ยเป็นรัฐบาลเป็นความหวังเป็นความหวังของประชาชน ประชาชนก็ให้ความหวังกับรัฐบาลแน่นอนครับรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศ สิ่งที่จะพึ่งได้ก็ต้องพึ่งรัฐบาล สิ่งที่จะมองก็ต้องมองรัฐบาลว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถบริหารประเทศเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ไหมถ้าบริหารประเทศเดินหน้าต่อไปได้และทุกอย่างประชาชน
ค่ะ
มีอยู่ดีกินดีเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ก็ถือว่ามีเครดิตถูกไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าบริหารล้มเหลวและการบริหารล้มเหลวจะเกิดขึ้นจากคนรอบข้าง ผมว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวนายกอะ ตัวนายกอาจจะมีความคิดมีจิตสำนึกมีอุดมการณ์
ใช่ค่ะ
ครับ
เข้ามาทำงานตรงนี้แต่รอบข้างมันไม่ทุกคนไปนะครับว่าจะคิดเหมือนนายกรัฐมนตรีนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่มันจะเกิดขึ้นเราก็มองว่า เราก็เป็นห่วงว่าถ้าเดินหน้าเนี่ยประเทศไทยอีกปีหนึ่งข้างหน้าจะเป็นยังไง หรือว่าหลังจากนั้นเลือกตั้งแล้วจะเป็นยังไงประเทศชาติจะไปที่ทางไหนสิ่งที่เราเป็นห่วงไอ้สิ่งที่เราเป็นห่วงคือเป็นห่วงประชาชนไม่ได้ห่วงตัวเองเพราะตัวเองไม่จำเป็นต้องห่วงอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ที่เป็นมาตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
เอาอดีตมาเป็นบทเรียนซะ
ใช่ครับ
เพื่อเดินไปสู่อนาคต นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะถ้าคุณไม่เอาอดีตมาเป็นบทเรียนแล้วคุณจะเดินอนาคตไม่ได้คุณเดินไปข้างหน้านี้ลำบากมากเลยปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นมันเหมือนกับการยึดอำนาจนะฮะ มันก็ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะแล้วก็รัฐธรรมนูญเนี่ยรู้สึกฉบับที่19นะ
ค่ะ
ครับ
18 ฉบับและฉบับชั่วคราวจะเป็นฉบับที่19แล้วก็ฉบับถาวรจะเป็นฉบับที่20 ถ้านับกันอย่างนั้นนะ
ครับ ครับใช่ครับ
ครับแล้วประเทศไทยนี่รัฐธรรมนูญนี่ฉีกทิ้งกันเยอะมาก
ใช่ครับคุณโอ ครับ
เยอะจนกระทั่งน่าตกใจเอ๊ะมัน